สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FFF และนี่คือรายการคนตกงานมาเล่าเรื่อง แต่ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ขอเสนอตอน ยังไม่ได้ตั้งชื่อ ช่วยตั้งให้ด้วย ขอบคุณครับ สุบินกับพี่อ่างก็พากันขึ้นรถตามปกติ เมื่อสุบินและพี่อ่างนั่งลงที่เบาะกระเป๋ารถเมล์ก็เตรียมตัวฉีกตั๋วรับตังค์
เฮ้ย ใช่เหรอวะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ น้องต้องจ่ายค่าโดยสารด้วยครับ
ผมสองคนลงในตัวเมืองครับ สองคนเท่าไหร่ครับ
สองคนก็สามสิบบาทครับ
ผมจ่ายเองครับพี่ ถือว่าตอบแทนที่พี่รับผมไปส่งบ้านบ่อย
เออ ขอบใจมาก ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ ข้าคิดตังเองไปแล้ว เพราะเมื่อก่อนข้าขับเรือรับจ้าง ส่งผู้โดยสารตามบ้านอยู่เป็นประจำ แต่ตอนนี้ก็เลิกขับเรือแล้ว ถือว่าพึ่งพาอาศัยกันละกัน
ๆ พี่อังพี่อัง
อะไรล่ะ
พี่คนนั้นน่ะกระเป๋ารถอะใช่คนที่ผมให้พี่ดูในรูปไหม
ไอ้บิน โอ้ ชัดเลย ชัดเลย นี่มันรูปน้องน้อยนี่นะ
เบาๆพี่ ผมให้ดูรูปผู้ชายครับ
แกอย่าบอกนะว่า ตามหาสามีน้องน้อย
ครับพี่ เอาไว้ผมจะเล่าให้ฟังนะ
โอ้ยบินเอ้ย เป็นเวรเป็นกรรมอะไรของกูวะเนี่ย
มีอะไรกันหรือเปล่าครับ อะไรน้อยๆ ที่นั่งมันน้อยเหรอครับ
เปล่าครับ เปล่าครับ ขอถามอะไรหน่อยสิครับ พี่รู้จักคนที่ชื่อน้อยไหมครับ
น้อย น้อยไหน ไม่รู้จักเลยนะครับ
ผมไม่รู้จัก แล้วตอนนี้ก็ไม่มีใครอยากรู้จักคนชื่อนี้ด้วย แต่เอ๊ะ คนในรูปทำไมหน้ามันคล้ายจนเหมือนกันเลยก็ว่าได้เลยนะ แต่ต่างกันแค่ทรงผม
นั่นสิ ผมก็ว่าอย่างนั้น
แต่เขาว่าไม่รู้จักน้อย คงไม่ใช่แล้วล่ะ
ทันใดนั้นเสียงคนขับรถเมล์ก็ดังขึ้น สมพร สมพร สมพรถาวรเดช เชิญด้านหน้ารถหน่อยครับ ได้ครับ ได้ครับ แหม เรียกสเต็มยศเลยนะเฮีย
ชัดเลย ชัดเลย
สมพรถาวรเดช
สมพรถาวรเดช
รีบลุกขึ้นแล้วเดินตามสมพรไปที่หน้ารถ
พี่ครับ พี่ครับ พี่ชื่อสมพรใช่ไหม
อ่าใช่ครับ ผม สมพร ถาวรเดช
แล้วพี่ไม่รู้จักผู้หญิงที่ชื่อน้อยกับเด็กผู้หญิงที่ชื่อน้ำเลยเหรอครับ
อืม ไม่นะครับ มีอะไรเหรอ
แล้วภรรยากับลูกพี่ล่ะครับ
ผมยังไม่มีลูกไม่มีเมียเลย ผมตัวคนเดียว พ่อแม่ก็ตายหมดแล้ว ญาติพี่น้องก็ไม่มีครับ พอถึงท่ารถในตัวเมือง รถโดยสารประจำทางก็จอดเข้าศูนย์ท่ารถ และผู้โดยสารบ้างก็ลงจากรถ บ้างก็เปลี่ยนรถเปลี่ยนสาย ไปไปลง ว่าแต่คุยกันตั้งนานยังไม่รู้เรื่องอีกเหรอ เขาถามผมว่ารู้จักน้อยกับน้ำไหม เขาบอกผมว่าน้อยกับน้ำเป็นเมียและลูกของผม แต่ทำไมผมจำพวกเขาไม่ได้ เอาเอางั้นไปคุยกันข้างล่างนะเฮียจะเล่าอะไรให้ฟัง ไปไปไป เมื่อทุกคนมารวมตัวกันรวมทั้งพี่อ่างด้วย ได้ลงมาจากรถโดยสารเรียบร้อยแล้ว ก็เข้ามาคุยที่จุดพนักงานพักรถ ไหน ขอดูรูปที่ว่านั้นหน่อย ฟังนะสมพรและทุกคนด้วย คนนี้มันชื่อว่าสมพร ถาวรเดช เมื่อหลายปีก่อนน่าจะสักห้าถึงหกสิบปีแล้วละมั้ง สมพรมาทำงานกับเฮียที่กทมนี่แหละ แต่แล้วมันก็ประสบอุบัติเหตุโดยรถกระบะคันหนึ่ง ชนแล้วหนีด้วย สมองของสมพรได้รับความกระทบกระเทือนเป็นอย่างมาก เป็นตายเท่ากัน หรือแทบจะไม่รอดเลยก็ว่าได้ แต่ปาฏิหาริย์ก็มีจริง มันรอดแต่มันต้องสูญเสียความทรงจำทั้งหมดไปเลย รวมทั้งเฮียด้วย มันแทบจะจำเฮียไม่ได้เหมือนกัน แต่เพราะว่ามีแต่เฮียที่ดูแลมันทุกๆวัน มันเลยจำเฮียได้ สมพรมันต้องพักรักษาตัวอยู่นานเกือบปี จนหาย แล้วต้องฟื้นฟูความจำอีก สองถึงสาม ปีได้ละมั้ง จึงได้กลับมาทำงาน เฮียก็เลยย้ายมันมาเป็นกระเป๋ารถเมล์ที่ออกต่างจังหวัดกับเฮีย เพราะเฮียดูแลมันต่อไป สมพรมันไม่มีใครนะ ส่วนเรื่องลูกเรื่องเมีย มันมีเมียมีลูก แต่เฮียก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร และจะติดต่อยังไง แล้วผ่านไปหลายปีแล้ว ลูกสมพรมันคงโตมากโขแล้วสินะ <laughs> พวกเขาไปสบายแล้วล่ะครับ ยังไงเหรอ ไปสบาย
ทำใจดีๆไว้นะครับพี่ พวกเขาเสียชีวิตแล้ว
เหรอครับ จริงเหรอครับ ผมเสียใจนะครับ ผมไม่ได้มีโอกาสดูแลพวกเขาเลย
ผมเข้าใจแต่พี่อย่าโทษตัวเองเลยนะครับ ผมดีใจนะครับ ที่ผมได้เจอพี่สมพร พี่ทำให้ผมช่วยเหลือพี่สาวคนนั้นได้สำเร็จ พี่สมพรพอจะมีเวลาไหมครับ พรุ่งนี้ไปทำบุญให้พี่สาวกับลูกกันที่วัด
เออ ไปเถอะ ไปทำหน้าที่ให้พวกเขาสักครั้ง เฮียอนุญาต
ขอบคุณครับเฮีย
งั้นพรุ่งนี้เรามาเจอกันที่ท่ารถที่ผมขึ้นมานะครับ ไปพี่อ่างกลับบ้านกันเถอะ
เฮ้ย จะกลับได้ไง ข้ายังไม่ได้ซื้อของเลย ไอ้บิน
วันนี้ไม่ต้องซื้อแล้วพี่ พรุ่งนี้ค่อยมาซื้อ
อ๋อ แล้วเอ็งไม่กลับกรุงเทพแล้วเหรอ
ยังครับ ผมต้องไปจัดการเรื่องของพี่สาวคนนั้นให้เรียบร้อยก่อนครับ ถึงจะกลับได้ แล้วก็ขอบคุณเฮียมากนะครับ ที่เข้าใจ
พี่สาว พี่สาวไหนของเอ็งวะไอ้บิน มีแต่ข้านี่แหละ ไปไปกลับ
สุบินและพี่อ่างพากันนั่งรถย้อนกลับมาที่บ้านอีกครั้ง และพี่อ่างก็ขับเรือพาสุบินไปส่งที่บ้านอีกเช่นเคย ระหว่างที่ผ่านบ้านหลังนั้น สุบินก็เอื้อนเอ่ยเหมือนครั้งแรก
พรุ่งนี้เจอกันนะครับ
ไอ้บิน เอ็งนี่มันจริงๆเลย
เมื่อไปถึงบ้าน แม่ของสุบินก็ตกใจว่าสุบินกลับมาทำอะไร
ลืมอะไรอีกเหรอไอ้เจ้าบินเอ้ย
ไม่ได้ลืมอะไรครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ ขอบคุณมากนะครับพี่อ่าง พรุ่งนี้มารับผมด้วยนะ เรามีภารกิจที่ต้องทำร่วมกัน
ข้า ข้าเนี่ยนะ เอาเอามาขนาดนี้แล้ว ไปให้สุด ไปไปแยกย้าย พรุ่งนี้เจอกัน
และคืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายแล้วสินะ ที่เรื่องราวควรจะจบลงได้แล้ว ก่อนที่สุบินจะข่มตาหลับลง สุบินก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เขาเห็นและรับรู้ที่ได้สัมผัสมาในวันนี้ให้แม่ฟัง และแม่ก็เข้าใจ เพราะน้อยกับน้ำมาดี และยังช่วยสุบินกับแม่เรื่องค้าขายอีกด้วย แม่จึงไม่ขัดข้องและยินดีให้สุบินจัดการทุกอย่างตามที่ผีน้อยกับน้ำต้องการให้เสร็จตามความต้องการของเธออีกด้วย
ไอ้บิน ไอ้บิน ตื่นหรือยังวะ ข้ามาแล้ว เออ ไง เราจะไปไหนก่อนดี
ไปที่ท่ารถเลยครับ ไปรับพี่สมพร
พอมาถึงที่ท่าน้ำ สุบินก็เดินไปรับสมพรมาขึ้นเรือของพี่อ่าง
พี่สมพรครับ ผมจะพาพี่ไปบ้านพี่สาวคนนั้นนะครับ ไปพี่อ่าง ไปบ้านพี่สาวกันเลย
พอถึงบ้านพี่สาว สุบินก็พาสมพรเดินชมบ้านก่อน ก่อนที่จะไปทำบุญให้น้อยกับน้ำที่วัด โดยพี่อ่างจอดเรือรออยู่ที่ท่าน้ำ ถึงอย่างไรพี่อ่างก็ไม่ยอมเดินเข้าไปในบ้าน เพราะกลัวผีมาก ระหว่างที่สุบินพาสมพรเดินวนไปรอบๆ สมพรก็ได้แต่ปาดน้ำตาที่ไหลรินออกมาด้วยความเสียใจและความคิดถึง ถึงแม้ว่าความทรงจำของเขาจะหายไปบางส่วน แต่เขาก็ยังรู้สึกได้ว่าสิ่งที่สุบินบอกมาทั้งหมดนั้นคือความจริง แล้วก่อนที่จะกลับภาพสุดท้ายของครอบครัวก็ปรากฏขึ้นในหัวของเขา
พี่พร ดูลูกของเราสิจ๊ะ น่าเกลียดน่าชังเนอะ พี่ว่าไหม
ใช่จ้ะ หน้าเหมือนใครกันนะ
เหมือนฉันกับพี่ไงล่ะ
ต้องเหมือนพี่มากกว่าสิ เขาบอกว่าลูกผู้หญิงถ้าหน้าตาเหมือนพ่อจะหน้าตาดีใช่ไหมจ๊ะ ลูกน้ำ
เหมือนพี่จ้า เหมือนพี่ก็ได้จ้า
อดทนหน่อยนะ เดี๋ยวพี่จะกลับมาหาบ่อยๆ พี่ไปทำงานก่อน จะได้มีเงินส่งให้น้อยกับน้ำ ถ้าพี่เก็บเงินได้สักก้อน พี่จะกลับมารับน้อยกับน้ำไปอยู่ด้วยนะ
จ้ะพี่ ฉันกับลูกจะคอยพี่อยู่ที่นี่นะจ๊ะ พี่ไม่ต้องเป็นห่วงฉันกับลูกนะ
อืม
ก่อนที่พี่จะกลับไปทำงาน พรุ่งนี้เราไปทำบุญที่วัดกันนะ
พอถึงวันรุ่งขึ้น สมพรและน้อยก็พากันไปทำบุญที่วัดตามปกติ เมื่อก้าวเข้าวัด หลวงพี่ท่านหนึ่งก็ทักขึ้นว่า
โยม โยม ช่วงนี้มาทำบุญกันบ่อยๆหน่อยนะ
ครับ หลวงพี่
ถ้ามีโอกาสจะพยายามมาทำบุญบ่อยๆนะเจ้าคะหลวงพี่
ขอให้อยู่ดีมีสุข อยู่รอดปลอดภัย งั้นก็เข้าไปในวัดกันได้แล้วละ หลังจากที่เดินผ่านพระรูปนั้นเข้าไปในวัด สมพรก็รู้สึกตังหงิดใจกับคำพูดของหลวงพี่ท่านนั้น
คงไม่มีอะไรหรอกจ้า ท่านคงอยากให้พวกเรามาทำบุญบ่อยๆนะ ทำใจให้สบายเถอะจ้า เรามาทำบุญกันนะ
หลังจากที่ทั้งคู่ทำบุญเสร็จก็นั่งเรือกลับบ้านตามปกติ ในคืนนี้จะเป็นอีกหนึ่งคืนและเป็นคืนสุดท้ายที่สมพรจะได้นอนค้างที่บ้านหลังนี้ เพราะพรุ่งนี้ต้องเดินทางกลับบ้านไปทำงานที่กทมแล้ว คืนนี้ทุกอย่างก็ดูปกติดี น้อยกล่อมน้ำเข้านอน โดยที่สมพรก็นอนอยู่ข้างๆน้อยด้วย ทั้งสามคนนอนหลับอย่างสุขใจ แต่แล้วสมพรก็ลุกขึ้นแอบย่องถือกระเป๋าเสื้อผ้าเตรียมกลับกทมคล้ายกับว่าจะแอบหนีน้อยและน้ำไป แต่มันไม่เป็นอย่างนั้น ในความเงียบ น้อยได้ยินเสียงฝีเท้าของสมพร น้อยจึงลืมตาดู ก็มองเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของสมพรที่กำลังเดินออกจากประตูบ้าน น้อยจึงเอ่ยเรียก
พี่พร พี่พร พี่พรจะไปไหน
พี่ไปก่อนนะ
อย่าทิ้งฉันกับลูกไป อย่านะ อย่านะ อย่าทิ้งฉันกับลูกไป อย่าไป อย่าไปพี่
สมพรที่นอนอยู่ข้างๆถึงกับสะดุ้งโหยงขึ้น พร้อมกับเขย่าตัวน้อยอย่างแรง น้อย น้อย เป็นอะไร พี่อยู่นี่
ฉันฝัน ฉันฝันไม่ดีเลยจ้ะพี่
ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร พี่อยู่นี่แล้วไง พอถึงรุ่งเช้า แสงแดดสาดส่องเข้ามาที่หน้าต่างบ้าน ทั้งน้อยและสมพรต่างก็ตื่นแล้วลุกขึ้น เมื่อคืนน้อยเป็นอะไร ร้องกรี๊ดสลั่นบ้านเลย
ฉันฝันจ้ะพี่ ฝัน ฝันว่าพี่หนีฉันกับลูกไป
น้อยคงไม่อยากให้พี่กลับไปทำงานใช่ไหม จนเก็บเอาไปฝัน
น่าจะใช่ละจ้ะ แต่ฉันใจคอไม่ดีเลยพี่ ยังไม่อยากให้พี่กลับเลย พี่เลื่อนมันกลับไปก่อนได้ไหมจ๊ะ
ไม่ได้หรอกจ้ะ หากไม่กลับวันนี้ มีหวังเจ้านายได้ไล่พี่ออกจากงานแน่ เอาน่าไม่ต้องเป็นห่วงพี่นะ พี่ดูแลตัวเองได้ น้อยอยู่ทางนี้ดูแลลูกกับตัวเองดีๆล่ะ แล้วพี่จะกลับมาหาบ่อยๆนะ
จ้ะพี่
พอได้เวลาเรือรับจ้างมาจอดรับที่ท่าน้ำแล้ว น้อยก็อุ้มน้ำเดินมาส่งที่ท่าน้ำ อยู่ๆ น้ำก็เกิดร้องงอแงขึ้นมา ประหนึ่งคล้ายกับรู้ว่าผู้เป็นพ่อจะต้องเดินทางจากไป พ่อไปก่อนนะน้ำ น้อย พี่ไปแล้วนะ สมพรเดินจากไปขึ้นเรือ โดยที่พี่อ่างเป็นคนขับเรือ ส่วนน้อยก็ได้แต่ยืนน้ำตาคลอด้วยความอาลัยอาวรณ์ สมพรนั่งลงบนเรือเรียบร้อยก็บอกพี่อ่างให้ออกเรือได้เลย แต่สมพรก็ยังเหลียวหลังมามองน้อยอย่างอาลัยอาวรณ์เช่นกัน พี่ขอโทษนะ พี่ไม่มีโอกาสได้ดูแลน้อยกับลูกเลย
ส่วนตัวฉันเองก็ผิดมหันต์ที่ทำอะไรลงไป โดยไม่คิดหน้าคิดหลังให้ดีซะก่อน เรื่องราวจึงต้องมาลงเอยแบบนี้
น้อย น้ำ ลูกรักของพ่อ อโหสิกรรมให้พ่อด้วยนะ ถ้าชาติหน้ามีจริง เราเกิดมาเป็นครอบครัวเดียวกันอีกนะ เมื่อเสร็จจากการดูบ้านแล้ว สุบินก็พาสมพรมาที่วัด เพื่อทำบุญให้น้อยและน้ำ อย่างเสร็จสิ้นแล้ว สุบินก็เดินทางกลับกรุงเทพอย่างสบายใจ และระหว่างที่นั่งอยู่บนรถทัวร์ สุบินก็ได้ดูข่าวทางโทรทัศน์ที่เปิดไว้
มีรายงานด่วนว่าคนร้ายที่มีคดีฉ้อโกงและขับรถชนนายสมพรถาวรเดชแล้วหนีคดีมาเป็นเวลานานหลายปีถูกจับกุมได้แล้วในวันนี้คนร้ายนี้เป็นสองสามีภรรยาชื่อว่าเสี่ยบูลกับเจ๊ปาน
ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันต่อในตอนต่อไป ขอบคุณครับ
คำว่าใจเย็นๆ บอกได้กับทุกคน ยกเว้นตัวเอง